วนเกษตรยั่งยืน วนเกษตรตอนที่ ห้า รูปแบบการปลูกไม้ป่าสลับเป็นแถบกับพืชไร่แบบที่สอง ระบบวนเกษตรในรูปแบบนี้เป็นการจัดการพื้นที่สาธารณะเพื่อต้องการผลผลิตทั้งทางการเกษตรและป่าไม้ในปริมาณที่สมดุลกันสำหรับให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ชนิดไม้ป่าควรปลูกไม้โตเร็ว เช่น ยูคาลิปตัส เพื่อใช้เป็นไม้ก่อสร้าง กระถินเทพา กระถินณรงค์ลูกผสม เพื่อเป็นเชื้อเพลิงและปรับปรุงดิน หรือปลูกยูคาลิปตัสสลับกับกระถินณรงค์ลูกผสม สำหรับชนิดพืชไร่ ให้ปลูกข้าวไร่ ข้าวโพด ปอ หรือมันสำปะหลัง ชนิดใดชนิดหนึ่ง และใช้พืชไร่ตระกูลถั่ว ปลูกระหว่างแถวของต้นไม้ในสองปีแรก การจัดการจะแบ่งพื้นที่ตามแนวขวาง ปลูกต้นไม้เป็นแถบกว้าง สิบหก เมตร จำนวน ห้า แถว ระยะปลูก สองคูณสี่ เมตร ปลูกพืชไร่ห่างจากแถวของต้นไม้ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และทำการลิดกิ่งต้นไม้ให้เหลือเรือนยอดประมาณ สองส่วนสาม ของความสูงเรือนยอดทั้งหมดทุกปี หลังจากนั้นขุดร่องห่างจากแถวนอกสุดของต้นไม้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เพื่อตัดระบบรากในปีที่สาม เป็นการลดการแข่งแย่งน้ำและอาหาร สำหรับปีที่สี่และห้า ตัดต้นไม้แถวนอกสุดปีละหนึ่งแถว และปล่อยให้แตกหน่อ